สวัสดีครับวันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันพุธประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันพุธ เป็นการทำนายไพ่แบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งที่ดีรับไปนะครับสิ่งไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่เดอะพรินเซสกับหัว จะหมายถึงการขาด สัญชาตญาณความรู้สึกภายในหรือเซนส์ไม่ดี ในเรื่องการประเมิน สถานการณ์และการประเมิน การทำงานการตัดสินใจไม่รอบคอบ จะนำไปสู่ปัญหาและความล้มเหลวควรมองรายละเอียดให้และศึกษา ในเรื่องของงานที่ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับในเรื่องของงานคนที่เกิดวันพุธ ส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธ เป็นไพ่ แปดดาบกับหัว จะบ่งบอกหมายถึง การเริ่มต้นหาทางออก จากข้อจำกัดทางการเงิน คุณอาจจะพบวิธีในการจัดการหนี้สินหรือเริ่มมองหาแนวทางในการฟื้นฟูสถานการณ์ในเรื่องการเงิน ของคุณดีขึ้น ครับในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธก็จะหาทางแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินได้ดี สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ส่วนในเรื่องความรักของคนที่เกิดวันพุธ เป็นไพ่หกถ้วย จะหมายถึงจะมี ความรู้สึกเก่าๆกำลังกลับมา โดยความรู้สึกที่นี้คุณจะเจอเพื่อนเก่าเจอคนรู้จักเก่าทำให้คุณรู้สึกดี การเจอแฟนเก่าที่ไม่ว่าจะเลิกลากันไปดีหรือร้าย ก็จะทำให้คุณหวนรำลึกถึงสิ่งดีในอดีตที่ได้มีส่วนร่วมกัน อันนี้จะเป็นลักษณะของเพื่อนเก่า แฟนเก่าคนรักเก่าอาจจะกลับมาได้นะครับ ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องการแนะนำของไพ่ เป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่แนะนำว่าช่วงนี้ให้หยุดพักผ่อนคลายและฟื้นฟูพลังงานโดยให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพ ทั้งกายและใจรวมถึงทบทวนและวางแผนหากเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ให้หยุดพักไว้ก่อน ครับช่วงนี้ก็ไพ่แนะนำว่าให้ พักผ่อนหรือหยุดพัก ฟื้นฟูให้ร่างกายกลับมาก่อนนะครับ จะเป็นในเรื่องของงานเรื่องเงินเรื่องความรักไพ่แนะนำว่าให้หยุดก่อน พักผ่อนให้เต็มที่ก่อน ให้พลังงานกลับมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันพุธประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกท่าน สวัสดีครับ